เรื่องที่อยากบอกทุกคนนะครับ Tilly Birds อยากไปเล่นเมืองนอกครับ
สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
แม่ไม่ให้เลี้ยง
แม่ไม่ได้เลี้ยงอ๋อ
อุ้ยผิดด้วยเราดูเอ็มวี
นึกว่าเอ็ม วี
นึกว่า เอ็ม วี
โอ้โห
โอ้ยากว่ะ
Yo Billboard Thailand พวกเรา Tilly Birds ผมเติร์ดครับ
ผมไม่รู้ครับ
บิลลี่ครับ
คุณก็เลยอยู่กับพวกเราในรายการ Snap Quiz เริ่มกัน
Tilly Birds คือชื่อที่ตั้งมาจาก
Tilly Birds คือชื่อที่ตั้งมาจาก Billy เติร์ดครับ
แล้วถ้าเอาสามคนมาตั้งชื่อวงใหม่จะชื่อว่า
ถ้าเอาสามคนมาตั้งชื่อใหม่จะเป็น Tillo Birds ครับ
ในปีที่ผ่านมาเรารับมาแล้วทั้งหมดกี่รางวัล
ในปีที่ผ่านมาเรารับมาทั้งหมดแล้วสิบเก้ารางวัลครับ
แต่เช็คหน่อยก็ดีนะ
เพลงที่มียอดวิวสูงสุด
คิดแต่ไม่ถึงครับ
ที่จะไม่ถึงครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ว้าว
เรื่องอะไรที่ทำให้ต้องพูดว่า it's gonna be okay
เมื่อเช้าผม นั่งอยู่ในห้องน้ำแล้ว ทิชชู่อ่ะมันอยู่ผิดด้าน ผมเลยสลับและพูดกับตัวเองว่า it's gonna be okay ครับ
เวลาตีแบตแล้วติดเน็ตหรือว่าเวลาตีแบตแล้วออกครับก็คือไม่เป็นไร
สำหรับใครที่ ซื้อหวยนะครับ it's gonna be okay ครับ
ถ้าไม่ถูก
เรื่องที่อยากบอกทุกคน
เรื่องที่อยากบอกทุกคนนะครับ Tilly Birds อยากไปเล่นเมืองนอกครับ
แต่อยากออกนอกประเทศแล้ว
ประเทศอะไรก็ได้ อ่ะผมอยากไปอินเดียผมชอบอาหาร
อยากบอกทุกคนที่ว่าเป็นสามคน
ผมโอเคนะครับที่มันเป็นชื่อบิลลี่กับเติร์ดชื่อชื่อวงครับ นั่นแหละครับ
แอบน้อยใจแล้วหนึ่ง
ไม่คนชอบถามครับผมโอเคครับผมไม่เคยมีปัญหา
Okay.
เพลงที่แต่ละคนชอบของ Tilly Birds
ผมชอบเพลงเลิกครับ
ชอบ The Bag ครับ
ชอบถ้าเราเจอกันอีกครับ
ปีนี้จะได้เจออะไร สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ปีนี้นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับพี่ว่าตอนนี้ที่ทุกคนดูอะยังไม่มีเพลงใหม่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มี
บีครับ
เป็นหมวดที่ชอบ เมนูที่ชอบ
แกงกะหรี่ครับ
ซูชิครับ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อาหารไทยครับ
รสชาติที่ชอบ
เผ็ดครับ
ซูชิครับ
จืดๆครับ
เครื่องดื่มที่ชอบ
น้ำเปล่าครับ
เครื่องดื่มที่ชอบ
กาแฟครับ
ซูชิครับ
เป็นเครื่องดื่มตรงไหน ขนมที่ชอบ
ขนม
เร็วเร็ว
ขนมเปี๊ยะลาวาครับ
ข้ามครับ
เลครับเลเลทุกรสเลยครับเล
เข้าแล้วเข้าแล้วผลไม้ที่ชอบ
ทำไมได้ชอบเอ่อองุ่นไม่มีเม็ดครับ
มะม่วงครับ
ง่วง
เพลงที่ชอ
เพลงที่ชอบโหยากจังอ่ะ
เพลงที่ชอบไม่มีเลยเหรอเพลงที่ชอบ
ข้าม
ที่ชอบ
ทุกเพลง Tilly Birds ครับ
อ่า
สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
สัตว์เลี้ยงที่ชอบนะครับอ่า sugar glider ครับ
แม่ไม่ให้เลี้ยง
คนครับคน
แม่ไม่ได้เลี้ยง
เกมที่ชอบ
เกมที่ชอบอ่า Tekken ครับ
เอ่อตีกอล์ฟครับ
ชีวิตจริงครับ
แอปที่เข้าบ่อยที่สุด
ไลน์ครับ
ไลน์ครับ
Settings ครับ
ส่วนไหนของร่างกายที่ชอบ
ตาครับ
ปากครับ
มันพูดไม่ได้
ของที่ชอบสะสม
<laughs>
ของที่ชอบสะสมนะครับความขี้เกียจครับ
ความง่วงครับ
หนังที่ชอบ
หนังที่ชอบนะครับปีนี้ผมชอบโนบครับ
มันพูดไม่ได้ครับ
หนังไก่ครับ
สีที่ชอบ
สีสี
ไปทางไหนอะเราอะสีน้ำเงินครับ
สีเทียน
สีกันมันๆสีกันแรงๆครับ
และนี่คือภาพแรก
มาจากเพลงอ่า
คิดแต่ไม่ถึงฮะ
หลอก
คำตอบคือตัวเลือกตัวรอ
โอ้โห
โอ้โหแฟนมันแท้เวอร์
โอ้โห
เอ็ม วี แค่พี่น้องครับ
ผมว่าแค่พี่น้องครับ
จากกันด้วยดีครับ
โอ้โห
โอ้ยากว่ะ
สาม
เพื่อนไม่เล่นเพื่อนครับ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เพื่อนเล่นเพื่อนเพื่อนครับ
ทีเซอร์
คือซีนนี้
อ่า
เฮีย
หนึ่งสองสาม
คือจะไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง
คิดจะไม่ถึงครับ
เอ็มวี
สอง อันต่อมาครับปึ๊บหนึ่งสองสาม
อุ้ย
กระแสเข้ามาสิครับ cover
คำตอบที่
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
ถูกต้อง
อ๋อใช่เหรอ
เสื้อเขา
เออเสื้อไง
โอ้โห
อันนี้ยากเลย ปึ๊บมือก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันมันเป็นใครครับ
พอ
ถ้าเจอกันอีก
อ๋อเออว่ะ
เออ
เอ
แล้วเรารู้ได้ไงคือภาพนี้
อ
อ๋อ
อุ้ยผิดด้วยเราดูว่า
นึกว่าเอ็ม
เอ็มวี
วี
นึกว่าเอ็มวี
สาม
รอยสักใครวะ ผู้เดียวอ่ะ เอ็ม วีผู้เดียว
ใช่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 ผู้เดียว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 
ผู้เดียว
ต้องคือภาพนี้
อ่า
หนึ่ง
อ่าถ้าหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอทุกวันพรุ่งนี้ครับ
ทุกทุกวันพรุ่งนี้
ทุกวันพรุ่งนี้
ทุกวันถูกต้อง
ย้อน
หนึ่ง
อะไรวะ
สองสามข้างๆนี้มีมือเปิด จี พี เอส อยู่
อ่า
ลู่วิ่งลู่วิ่งลู่วิ่ง
แต่
เข้ามา
โอ้โห
โอ้โห
นายอ่ะอันนี้
เออว่ะ
นายก็นาย
โอ้
นายอยู่ในรถอ่ะ
ต่อมา
ไม่รู้ว่าแบงค์
ไอดีอ่ะหนึ่งสอง
เรื่องดีๆเรื่องดี
ถ้าเราเจอกัน เอ้ยเรื่องดี
เรื่องดีๆเหรอ
เก่งมากถูกต้อง
ต้องเรื่องดีๆ พร้อมนะ เสียงแรก
ผู้เดียว
ผู้เดียวครับ
ลู่วิ่ง
ลู่วิ่ง
ผสมกับอะไร
โอ้โห
ฮะขออีกที คิดแต่ไม่ถึงครับ
โอ้ my god ขึ้น
มันมัน pitch up แล้วอะ
จากกันด้วยดีครับ
โอ้ my god
The
The Bag
The Bag ถูกแล้ว
แต่จะถามว่าในเพลง The Bag อะมีคำว่าแบกทั้งหมดกี่คำ
บาร์ทางแฟนบันเท
อืม คูณไปดิ
ยี่สิบ
ถูกต้อง
เฮ้ย
เชื่อแล้วว่าเรียนเลขมา มันผสมกันอยู่อะ
โหยากอันนี้ยากว่ะ
ใช่ไหมฮะ หรือมันยืด
slow down ตัวเลือกตัวรอ
เออ
ฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการกระทำแบบ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ตอนนี้ร้องยังไงครับ
โอ้โห
Transformer อ่ะอันเนี้ย
เบื่อคนขี้เบื่อ แล้วมันคือตรงไหนวะ
มันคือตรงไหนอะ
เบื่อไม่แพ้เธอเพราะเจอแต่คนขี้เบื่อ
ปลายนิ้ว
ปลายนิ้วครับ
แต่เธอ นั้นใกล้เพียงปลายนิ้วมือ
ตัวเลือกตัวรอ
ตัวรอ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคนครับพวกเรา Tilly Birds ครับ แล้วก็ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีเพลงใหม่เนาะแต่ว่าอัลบั้มมีให้ฟังในสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ติดตาม Tilly Birds ได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ แล้วก็โดยเฉพาะสตรีมมิ่งเนาะแล้วก็อยากให้ไปฟังอัลบั้มกันครับ และนี่คือ Snap Quiz จากพวกเรา Tilly Birds Woo!
Audio Jungle. Audio Jungle.